สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนเขาอยาก
เหรียญสามัคคีมีสุขนะครับ หลังไพลีพินาศหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หายากมากนะฮะ
จะใช่ครับ
ไพลีพินาศ หลวงพ่อฤาษีลิงดำสามัคคี
แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ชอบแบบ
เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นกระไหลทองนะฮะพระกระไหลทอง หนึ่งพัน บาท พระชัยหลวงพ่อแช่มรุ่นแรกนะครับ เนื้อนวะโลหะ พระชัยหลวงพ่อแช่มรุ่นแรก เนื้อนวะโลหะ ในกลุ่มเนี่ยมี สามพัน กว่านะครับ เอา สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย บาท พระชัยหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมนะครับ ลองดูได้นะ
ก็ว่า
เอา สองพันห้าร้อย บาท
ถ้าใน
หลวงพ่อถอทอนนะครับ ปีศูนย์เก้า เนื้อทองแดงนะครับ
กรมหลวงเนาะที่มีหลวงปู่ศุขอะแต่ว่า
ปีศูนย์เก้า เนื้อทองแดง องค์นี้สวยนะครับ
นั่นอ่ะมันเยอะเกินไป
เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท
จะเป็นรุ่นจบ
พ่อโสธรศูนย์เก้า พันสอง
ไม่ดอกอะไร
เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มหาลาภกับเอกราชนะครับ หกร้อย บาทเนี่ย มหาลาภ เอกราช หกร้อย
ขึ้นแล้วโดดลง
พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ
ดูนะถ้าเอาตามชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ
เหรียญพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับ เหรียญสาเก เหรียญสาเก หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อเจริญ หนึ่งพัน บาท เหรียญแปะยิ้มหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เจ็ดร้อยเท่านั้น แปะยิ้มหลวงพ่อเต๋คงทอง เจ็ดร้อย บาท เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญเรือยาว กรมหลวงชุมพรบล็อกนิยมนะ คลื่นยาวนะ คลื่นเลยเรือ ปีสองสาม เหรียญกรมหลวงชุมพรปีสองสาม เอาเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อย เหรียญกรมหลวงชุมพร ชุมพรนะครับ เคลือบลงยานะครับ องค์นี้ปีสองเก้านะ ปีสองเก้า เล่นกันแพงนะ เอาแปดร้อยแล้วกันนะ แปดร้อยบาท เล่นกันพันกว่านะครับ แปดร้อย พระหยกหินแกะหลวงพ่อวิริยังนะครับ สี่ร้อยบาท หยกหินแกะ สี่ร้อย รูปหล่อหลวง พ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกินกฐิน ตรงนี้เลขสวยนะ เลข เลขสามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับ เลขเรียง นะ สาม สี่ห้าหก สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหก สามสี่ ห้าหก เอาห้าร้อยแล้วกันนะเลขสวยเจ้าของซื้อพันกว่านะ แต่ช่วงนี้ลงนะครับเอาห้าร้อย ก้ามปูปีศูนย์แปดนะครับหลวงปู่ทวดก้ามปูปีศูนย์แปดกระไหลทองแจกปีนัง แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท แจกปีนังแปดร้อย เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับบล็อกหน้าหนุ่ม หนึ่งพันสามร้อย บาท หน้าหนุ่ม หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ใต้ร่มเย็น กิ่งหลวงเจ้าคุณนอนะวัดสระกระโจมนะกิ่งใหญ่เจ้าคุณนอวัดสระกระโจมแปดร้อยบาท วัดสระกระโจมแปดร้อยกิ่งใหญ่
เอาอันนี้เปล่าเนี่ย หรือ
พระพุทธชินราชปีสองพันห้าร้อยนะครับพิษณุโลก แปดร้อยบาทขุดกิ่งตอกโค้ด กิ่งดังนะครับแปดร้อยบาท พระเปิมหลวงปู่แหวน พระเปิมลำพูนหลวงปู่แหวนนะครับ เอาห้าร้อยบาทพิมพ์ใหญ่ แม่ชีบุญเรือนวัดสารนาถนะครับอธิษฐานจิตสองสี่เก้าเก้า นะครับเอาสามร้อย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าพระ มีลาลาคาบฟ้าฟ้าขาวไม่รู้ที่นะครับดูแล้ว น่าจะใหญ่ๆแต่ไม่รู้ที่นะเอา หกร้อยนะครับหกร้อยบาทหลวงปู่ทวด ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ